เดี๋ยว เดี๋ยว โอเค ขอบคุณครับ
ทั้งหมด 50 บาทครับ แป๊บนึงนะครับ อันนี้มันจะเป็นข้าวเกรียบนมข้นกับข้าวเกรียบกุ้ง เอาไหนดีครับ ไข่ปิ้งถุงละ 30 ครับ นี้ปิ้งแท้ไม่ได้ต้ม มันจะใช้เวลานาน ไม่เหมือนไข่ต้มก่อนแล้วมาปิ้งครับ ข้าวเกรียบทอดถุงละ 20 บาทครับ ทอดวันนี้ครับ กรอบๆ เลยครับ ขอโทษนะครับพี่ครับ ซื้อไข่ปิ้งไหมครับ ไข่ปิ้งแท้ไม่ได้ต้ม กินกับส้มตำก็อร่อย กินเล่นก็อร่อย ไข่แดงมันจะมันปิ้งแท้ 100% ครับ ข้าวเกรียบทอดก็มีครับ ครับ ขอบคุณครับ
ขอชื่อก่อน มาหากูก่อน
ไข่ปิ้งเนี่ยใครทำมาให้เราขายครับ
แม่ครับ
เราขายช่วงเวลาไหนลูก
ผมขายตั้งแต่ถ้าแม่มาปุ๊บประมาณ 10 โมงขึ้นไปก็มาขายเลยครับ
ขายช่วงเสาร์อาทิตย์เหรอครับ
บางจันทร์อังคารถึงศุกร์ก็บางวันก็ขายครับ
เราขายหมดทุกวันไหมลูก
บางวันก็ไม่หมดครับ บางวันก็หมดครับ แต่ว่าช่วงเสาร์อาทิตย์จะหมด
จะขายดีเพราะอะไร เพราะนักท่องเที่ยวเยอะ
คนเยอะครับ
คนเยอะ อ๋อ จะขายบริเวณชายหาดบางสักเนี่ยครับ
ครับ
ไข่ปิ้งเราขายถุงเท่าไหร่
ไข่ปิ้งถุงละ 30 ครับ นี้ปิ้งแท้ไม่ได้ต้ม มันจะใช้เวลานาน ไม่เหมือนไข่ต้มก่อนแล้วมาปิ้งครับ
แล้วถ้าข้าวเกรียบอะครับ
ข้าวเกรียบทอดถุงละ 20 บาทครับ ทอดวันนี้ครับ กรอบๆ เลยครับ